ใช่ค่ะลงลพบุรี
ไปกับรายการนะคะ
ไปกับครอบครัว อ่ะ
มีเวลาฉีดไหม
ค่ะ
ไม่ ร้อนเหนื่อยในนี้
อย่าแอบเห็นทอมมี่เมื่อกี้นี้
มีน้ำหอมไว้หน่อยนึง
แต่อันนี้มันขาดไม่ได้
เออ
ไม่ได้
อันนี้ขาดไม่ได้น้ำแร่ไม่สนเลย
เออ
ไม่ใช่สเปรย์
ไม่สอนเราดีไม่ได้
ทั้งสเปรย์ทั้งน้ำหอมหมดเลย
นางมาไม่ทำอะไรเลย
เออ
เปลี่ยนเสื้อใหม่ไงเปลี่ยนเสื้อใหม่
เออเอ้ยเดี๋ยวพัน
ฉีดน้ำ
ฉีดเลยนะเออบาง
เดี๋ยวยาย่าเหม็นเนี่ย
เอ้ยเออ
แต่บอกยาย่าไม่ใส่อะไรเลยไม่ใส่น้ำหอมเลย ตุ้ยรอดนะตึม
ย่าเหม็น
แต่ดีนะหอมหอมหน่อย นี่กลิ่นมาถึงเสื้อพี่เลยนะเนี่ย
อืม
นี่เอฟตัวเหม็นจังอะไรอย่างงี้
ลอง อะไร วันหนึ่งอาจจะได้ร่วมงานกันก็ได้
เอ้ยแต่ตุ้ยโอเคนะคือเล่นคือตุ้ยเข้าวงการมา5
ใช่
ปี
เอ๊ะ
ได้เล่นระดับแบบตั้งแต่เบนพรชิตาลงไปจน
เอาเลยพี่เช้า
เดี๋ยวจะถึงยาย่าแล้ว
ได้เลยเอาครับ
ใกล้แล้ว
ก็เล่นได้หมดอ่ะ
เนี่ย สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่
สวัสดีค่ะ
เติมน้ำไหม
ถ้าเหงื่อไม่ออกก็จะไม่คันใช่ไหมตุ้ยเสื้อใหม่ ใช่ไหม
เรื่องอย่างนี้ไม่คันหรอกผ้าอย่างนี้ไม่คัน
สีตก
เอาเลยพี่เรียบร้อยครับ คุณอะไรนะชื่ออะไรนะ
พี่อ่าน
พี่อันวิทยา
ไม่ในเรื่อง
เรื่องไหนอ๋อ
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่อง
คุณใหญ่
เออ
อ๋อคุณยาย
เอาคุณใหญ่
ต้องเรื่องนั้นด้วยนะเขาเล่นตั้งหลายเรื่อง
คุณดี อันนี้เล่นกับคุณดี
คุณดีคุณดี
ไอ้อาดิดาสอะไรพวกนั้นมันก็พันกว่าบาทใช่ป่ะรองเท้าที่พี่ชี้ดู
คู่นั้น900
นะ
สีดำ
ไอ้ที่เป็นคาดเมื่อกี้นะ
ใช่
อืม
มีคนมามอบเงินอีกค่ะ
ใช่เดี๋ยวยาย่ายกมอบ
อ๋อยาย่าด้วยเหรอ
เห็นว่ายาย่าจะมอบยาย่ามอบเงิน
เคยมอบไปแล้ว
อืมเลยบอกมอบไป มอบก่อน
ใช่อยู่ไหมมอบใหม่มอบใหม่อีกรอบ
มอบใหม่ <laughs> มอบใหม่อีกรอบกำลังจะถามอยู่เหมือนกัน
ไม่ถ้าอีกรอบนึงเขาขออีกยอดหนึ่งนะ เขาขออีกยอดหนึ่ง
มีเท่าไหร่ก็ควักไปก่อน
เออ
นานผิดปกติเราที่เคยเจอ
นะ
ใช่คือขึ้นลงขึ้นเรือหาที่เข้าว่า
ใช่
อืม
แต่วันหนึ่งตุ้ยสองหนสองหนสองหน
เป็นคนที่กินแล้วออกเลย
ดีเนาะไส้สะอาดว่ะ
ไม่เป็นคนที่กินแล้วออกเลยลำไส้ตรงมากอ่ะ
ลำไส้ตรงอ่ะ
เป็นอย่างนั้น
ไม่แต่มันก็จะลำบากกับการ แหมพับแขนเหมือนยาย่าเลย
เออ
ณเดชน์ณเดชน์
วันนี้เป็นณเดชน์วัน
ณเดชน์เอาเนี่ย
เป็นณเดชน์
นี้นะ ณเดชน์ส่งเดช
ณอะไร
ตุ้ยมีฉากขี่ม้ามั้งยัง
ยังไม่ออกรบเลย
หรอ
น้ำม้ามันลุยน้ำ
อ่า
ม้าตอนนี้จมน้ำอยู่
ออกตอนนี้ก็ขี้โคลนอ่ะเคยแล้วครับเมื่อคราวที่แล้วมีทีมแล้วฉากอ่ะ ต้องเล่นบนขี้โคลน
ยังเป็นทาสอยู่ใช่ไหม ตอนนี้ยังเป็นทาสอยู่
อืม
ก็ไม่ดีตรงที่ว่ามันยืดออกไปอ่ะมันติดกล้องช้าตุ้ยก็ไปทำอย่างอื่นได้ช้า
ก็เหตุการณ์อย่างเงี้ยก็ต้องยังไงก็ต้องชะลอ
แล้วเห็นพี่ไฮใส่ชูชีพสีชมพู
เมื่อคืนใช่ไหมเออเขาไปให้ของที่
เออ
ที่ไหนอะ
นครสวรรค์
อ๋อบ้านเขาสิ
สวรรค์บ้านเขาเอง
นั่งเรือไปมืดๆเลยนะแจกข้าว
คลอง 11
อืม
สายลุงแม่งไปทุกที่เลย
เสียงแหบแห้ง
เสียงแหบวันนี้อะพูดไม่ได้ให้
เขาออกฟิลเยอะมากอ่ะโดนน้ำโดนอะไร
ไก่มาสิ มาช่วยแทน
ไก่เองก็บ้านก็โดน ที่นครสวรรค์เอ้ยสามแล้วไม่ใช่เหรอ สามครั้งแล้วไม่ใช่เหรอ โอเค
พับขนแจ็คกะแลแล้ว
นี่ขนจะกระแล
รถแต่งชุดแบบอยู่บ้านมากอะ
เขาออกทุกวันเลยนะแบบเก่งเนาะนี่เพิ่งกลับเข้าห้องส่งวันนี้ใช่ไหม
ใช่เพิ่งเข้าวันนี้
เพิ่งเข้าห้องส่งวันนี้วันแรก กำหนดเข้าออกกี่โมงเลยจากตรงนี้
เขาบอกว่า7:30พี่โอยังไม่มาเหรอ
ตุ้ยเมื่อกี้นี่คือเพิ่งตื่น
พี่โอ
อยู่ฝั่งนู้น
นึกว่าอยู่แถวนี้แล้ว